แหม ไอ้เพิ่งเป็นเลย
ว้าว
เออระวัง
ว้าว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 
ช่วยหนูหน่อย
โอ้ย
เอาเลย
สวัสดีเจ้าวันนี้นะเจ้าน้องยูริจะพามาที่เทกะบูมนะเจ้า มีห้องของเล่นเยอะแยะเลยนะเจ้า
ปาไปดูในได้ค่ะเจ้า
ได้เจ้า ถ้าจะเข้าห้องนี้นะเจ้าเราต้องเตรียมถุงเท้าหรือว่าเพื่อนจะมีถุงเท้าเพื่อซื้อนะเจ้า
ค่าเข้าคนเท่าใดก็เจ้า
โอ้โห
ค่าเข้าเก็บเฉพาะเด็กเนาะ150 บาท
เดี๋ยวไปใส่ถุงเท้ากันนะเจ้า ป้าค่ะขอถุงเท้าหน่อย
อืม โอ้โห ผัดใหญ่เลยอ่ะ ผัดอะไรนะยูริ
ไข่ดิไข่ดาว
ไข่ดาวโอ้โห
ก็ให้ปลากินไง
อืม
ปลาชอบกิน
อืม
เดี๋ยวยูริจะพาไปเล่นสวนสัตว์นะเจ้า
ทำยังไง
จะเหมือนเป็นอ่างน้ำ
อ๋อ
อ้าว สั่งไม่ได้อ่ะ
นั่นไง
เดี๋ยวเราจะพาไปห้องศิลปะนะเจ้า
อืม
ผู้ใหญ่เข้าไปได้นะ
อ่ะ เข้าไป โอ้ ของเล่นเพียบเลย โอ้โห
ต้องแปรงฟันก่อน
ฮัลโหล นี่หยังอยู่เจ้า ยูริ
กำลังเข้าไป
ว้าว ขับรถจอดไปไหน หู ไหน ดูก่อน ดูก่อน โอ้ รถคันใหญ่
รถนี้ว่ะ
ไปนอนเปล ว้าว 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 สนุกก่อเจ้า มันบ่ใจ้ชิงช้านะ
อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ
จะพาไป ร้านเทค มาเลย เราจะไปแล้ว
อ๋อมันเป็นรถเหรอ หึ อ๋อมันเป็นสไลเดอร์ลูก อุ๊ยอุ๊ย โอ้ย บายบายมาด้วย